พลังงานไพ่วันนี้อยากบอกอยากเล่าเรื่องราวใด ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกท่าน แต่ครูก็อธิษฐานจิต ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังได้รับพลังงานดีๆโดยทั่วกันค่ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อรับพลังงานกันนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คนที่ทำงานประจำคุณมีแรงกายแรงใจในการทำงานค่ะ งานอาจจะพุ่งเข้าชนคุณมากสักหน่อย แต่คุณก็จะมีชื่อเสียงจากประสบการณ์ของคุณนะคะ คนทำงานค้าขาย คนทำงานออนไลน์ หรือคนทำงานอิสระ ช่วงนี้คุณค้าขายกำไรงามค่ะ ในด้านการเงินนะคะ คุณมีโอกาสได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่กำไรก้อนโต คนที่วางแผนเดินทางไปต่างประเทศ เป็นเวลาที่ดีค่ะ คนโสดพบรักทางไกล คนมีคู่มีโอกาสมีบุตรได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยนะคะ แต่คุณก็ยังมีพลังกายพลังใจในการทำงานดีค่ะ ช่วงนี้คุณมีหน้าที่การงานที่โดดเด่นนะคะ ประสบการณ์ของคุณที่ทำมาทำให้คุณมีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้น มีสังคมแวดล้อมที่หรูหรา มีชื่อเสียงจากการทำงานและประสบการณ์ของคุณค่ะ เป็นโอกาสดีๆนะคะ ที่จะทำงานคู่ขนานเพื่อสร้างรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ หรือคนที่ค้าขายคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจก็เป็นเวลาที่เหมาะนะคะ ที่คุณนั้นจะขยับขยายธุรกิจหรือกิจการค่ะ มีโอกาสที่จะสานฝัน สานงาน หรือทำงานร่วมกับแดนไกลนะคะ คนที่ค้าขายนะคะ ลูกค้าเก่าก็จะกลับมาซื้อซ้ำ ลูกค้าใหม่ก็ติดต่อเข้ามาถามถึงค่ะ การงานใดๆนะคะที่คุณลงทุนและรอคอยความสำเร็จอยู่นะคะ ตอนนี้โอกาสของคุณใกล้เข้ามาแล้วค่ะสำหรับในเรื่องหน้าที่ด้านการเงินนะคะ คุณมีโอกาสได้รับทรัพย์สินก้อนโตจากมรดก หรือบางคนจากการลงทุน จากการค้าขาย คุณจะได้รับทรัพย์รับกำไรก้อนโตค่ะ หรือบางคนก็จะได้รับทรัพย์จากการเสี่ยงโชคนะคะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละท่านค่ะ ในช่วงนี้นะคะ บางท่านคุณจะมีอิสระทางการเงินเพิ่มขึ้น คุณมีชีวิตที่เป็นอิสระโดดเด่น คนอยากเดินทางท่องเที่ยว คุณก็สามารถทำได้ค่ะ ในช่วงนี้หากวางแผนเดินทางต่างประเทศนะคะ เป็นโอกาสที่ดีค่ะ เพื่อที่คุณนั้นจะหมุนเปลี่ยนให้ดวงชะตาของคุณนั้นโฟลว์มากขึ้นนะคะ สำหรับคนโสด คุณอาจมีโอกาสพบรักจากคนทางไกล เป็นคนต่างชาติ ต่างภาษา หรือแม้แต่คนต่างจังหวัดก็ได้ค่ะ ขอให้คุณนั้นค่อยๆศึกษาเรียนรู้ดูใจกันไปนะคะ คนมีคู่ในช่วงนี้ถ้าหากคุณต้องการหรือคุณพร้อม คุณก็สามารถมีบุตรได้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะห่างไกลจากคนรักสักหน่อยจากด้านหน้าที่การงาน แต่ถ้าหากท่านใดที่เป็นคนรักที่ทำงานร่วมกันนะคะ คุณก็จะสามารถช่วยเหลือกันให้การงานการเงินของคุณมั่นคงยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าหากว่าคนมีคู่ต้องการที่จะแก้ดวงชะตาของคุณนะคะ ก็ด้วยการเดินทางไกลค่ะ ร่วมกันนะคะ เพื่อที่จะสร้างโอกาสดีๆ ทางด้านชีวิตคู่ครอบครัว หรือคนที่มีปัญหาก็แก้ดวงได้ด้วยการเดินทางร่วมกันค่ะ ไปไหว้พระทำบุญ เดินทางต่างประเทศ ในสถานที่ที่มีธรรมชาติภูเขาแหล่งน้ำจะยิ่งเหมาะสมค่ะ ช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าคุณนั้นทำการสิ่งใดหรือรอคอยสิ่งใดนะคะ สิ่งนั้นก็จะประสบความสำเร็จค่ะ ขอให้คุณโชคดีได้รับพรดีๆโดยทั่วกันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับฟังค่ะ